ดี
โอเค เดี๋ยวนี้ไปหาที่วางให้ ไม่พี่เป็กนั่งไป
นี่ไงนี่นี่
โอเค
เชีย
เย้
เย
โอเค
้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาแล้ว
ย้ายมาจากใน IG
ย้ายมาจาก
ใช่
IG
ต้องเลื่อนมาฝั่งนี้นิดนึงไหม
ต้องเลื่อนมาฟัง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋ออย่างนี้ได้นะ
แต่นี้ว่ามันย้อนนะขอโอเคลองดึงกลับมาหน่อย นิดเดียว
ดีไหม
ดี ปิดอันนี้
อันนี้เหรอ
โอเค
พอไหม
พอ
ได้ไหม
ป่ะตัดต่อ
อ่ะตัดต่อ
โอเค น่าจะได้แล้วแหละ เออคนกลับมาดูแล้ว
กี่คนละ2,000
2,600
มาจากใน IG กันเหรอครับ
ใช่ เมื่อกี้เราไปไลฟ์ใน IG มานะคะ ครั้งแรก
อืม
แล้วก็ย้ายมาใน Facebook เพราะคนน่าจะติดตามในนี้เยอะกว่านะเพราะปกติที่ไปไลฟ์ในนี้
ปกติจะไลฟ์ในนี้ไง
ได้ยินเสียงกันไหมคะ เดี๋ยวรอเขาตอบกันก่อน
เอาขึ้นนิดเดียวนะนิดนึง
Yeah.
พี่เนม
ไลฟ์ใน Facebook พี่เนมส่งมาดู
พี่เนมผมมาดู
โอเค ได้ยินนะคะ ขอบคุณค่ะ มาอัปเดตอันนี้พี่เป็กมาตัดผมนะคะ หลังจากไม่ได้ตัดหลายเดือนมาก เดี๋ยวพี่เป็กจะมีไปถ่ายงานนะคะ
ใช่ครับ
งานอะไรบอกได้ปะ
งาน
หรือเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ยังบอกไม่ได้เก็บไว้ก่อนครับ เพราะว่า
เป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์ครับ
โอเค คนดูใกล้ 3,000 แล้ว ทำงานไปแล้วก็ดูไปก็ได้ค่ะ ระหว่าง work from home คิดว่าหลายๆคนน่าจะยัง work from home อยู่
แล้วก็ say hi กันเข้ามาเรื่อยๆก็ได้ครับ โหดีขึ้นเลยอ่ะดูเป็น
ใช่ แก
มนุษย์อ่ะ เมื่อกี้ดูเหมือนลิง เล่าเรื่องนี้ได้ปะ ตอนที่มาอยู่ เคยมาทำขนมที่หัวหินใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็แบบทำคุกกี้
อืม
อืม
แล้วก็แบบทำแบบนึกว่ามันอร่อยใช่ป่ะ
นึกว่ามันอร่อย
หรือว่ามันอร่อย
นึกว่ามันอร่อยใช่ป่ะแล้วก็แบบ ไม่รู้เป็นเพราะฝีมือเราหรือว่าเป็นเพราะสูตรอะ แล้วมันทำออกมาแล้วมันแข็งมากอะ
แข็งเป็นหินเนาะ
แข็งเป็นหินแบบแข็งโป๊กอะ
อืมเอาไปให้ใครกินไหม
แล้วแบบกินไม่ได้อะเราก็เลยคิดว่าเอาไปให้ลิงกิน
ไหนๆทำแล้ว
ใช่เราก็เลยเอาไปให้ลิงที่เขาตะเกียบกินเพราะลิงที่เขาตะเกียบมันกินทุกอย่างมันขโมยของกินของคนทุกคนใช่ปะ
เอาไปให้
สรุปแล้วเราก็โยนให้ลิงลิงก็รับไปกิน
อืม
คุบคุบ
ปลาทิ้งเหรอ
ลิง ปาทิ้งทะเล
ปลาทำไม ลิงยังไม่กิน
ขนาดลิงยังไม่กิน
ลิงยังไม่กิน
ตลกอ่ะลิงมันก็เลือกกินเนาะ
เออ ลิงมันก็เลือกกินของมันอ่ะ แต่ว่าคุกกี้ของเราเนี่ย ไม่ได้เลย
สงสัยก็คือซื้อกินดีที่สุด
ซื้อกินดีที่สุดนะครับ
คนดู3,200แล้ว เฮ้ยเป่าก่อนนะ
นี่ครับผม ของพี่เป๊กรวดเดียวจบเลยเนาะไม่ต้องไปล้างเนาะ
พี่เป๊กจะสระผมแล้ว
ไม่สา
โอ้ยนี่นิดนึงนะ
บีชบอย
บีชบอย
เดี๋ยวนี้โชว์ มือถือให้
โอ้ยหล่อแล้ว
อันนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะเป็นเสียงไดผม เออ เออมุมนี้
อื
อ๋อ
ม
อ๋อ
นี่ เสียงจะดังนิดนึงนะคะตอนนี้ ให้แนนรีบเป่า มีคนบอกจิกกล้องเก่ง
ติดกล้องเก่ง
งานถนัด นี่
งานถนัด หลบให้หลบท้ายเขาหน่อย
นี่
ชอบมากครับตัดผมน้องแนนคือตัดดีเหรออ๋อเปล่าตัดฟรี
ตัดฟรีแถมมาตัดให้ถึงที่
เอ้า
เฮ้ยยังไม่สั้นเลย
ใครอ่ะ
อ้าวนี่ทุกคนมา happy birthday พี่
ใครอ่ะ
ไลฟ์เหรอ
ซัง
ใครอ่ะ
ใช่
ใครอ่ะ
วันเกิดพี่ซังเมื่อวาน
วันเกิดพี่ซัง
ไม่บ่งไม่บอก
Happy birthday พี่ซัง
Happy birthday พี่ซัง
เมื่อวานวันเกิดพี่ซังนะคะนี่
อายุครบ
24
24 บริบูรณ์
14 สลับกันนะ
<laughs>
42
ผมเหมือนเซ็ตเลยนะเหมือนใส่ซีซอสสเปรย์เรียบร้อย
เออ เพราะอะไรรู้ปะ
ไม่ได้สระ
ไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้ว การเซ็ตตัวที่ดีของผมก็คือไม่ต้องสระผมนะคะ
จะดีที่สุด
ดูสิเออมันแข็งตัวมากเลยอ่ะพี่เป๊กดูดิ
เออ เป็นทรงสุด
อืม นี่
นูม
เก็บไว้ไปดินเนอร์คืนนี้
นี่ทุกคน happy birthday พี่ซังกันใหญ่เลย
เลย
โอเค
คนนั้นนะ
เป็นขี้ขอนนะ ตอนที่ฝรั่งชมว่าผมดีอ่ะผมสวยตอนที่ไป
อืม
นิวยอร์ก fashion week อ่ะก็อันนั้นก็ให้แนนตัดจำได้ปะ
อือหือ
เหรอ
ตอนที่ก่อนไปนิวยอร์ก fashion week
อ่าอ่าอ่า
ไปให้ GQ
อ่า
อ่
ไปให้
อ่าจำได้
า
เสื้อผ้าโค้ชอ่ะไปดู
เออเออ
front row อ่ะ
อ่า
อันนั้นฝรั่งก็ชมว่าผมสวย
ผม
เสร็จแล้วเหรอ
มาก เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเป่าอีกรอบหนึ่งนะ
ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเซ็ตไหม นี่เฮ้ยเหมือนเป็นคนละคนเลยอ่ะ
อืม
เป็นทรงนะ
ใช่ พร้อมถ่ายแบบ
พร้อมทำงานพร้อมทำงานแล้วครับ
พร้อมทำงาน โอ้โห
ว้าว
ว้า
โอ้นี่ให้ดู
โอ้ ยเกาเหลมาก
ว เกาหลีมากเล
เกาหลี
เสร็จแล้วค่ะ
ยเสร็จแล้วครับ
นี่ อ่ะพี่เป็กถือหน่อย
ว้าว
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 ขุยดีอ่ะ
ว้าว
ไหนตรงนี้นิดนึง แต่มีผมติดที่หน้าเดี๋ยวต้องเอาทิชชู่
เนี่ยดูแบบธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาตินะ
มาเช็ด ผมที่พื้นแบบผมที่พื้นแบบ
ผมนุ่มนะ เยอะมาก
ผมที่พื้นโรงแรมเขาก็ จะปรับเอา
เขาจะด่าเราไหมนะ
ป่านนี้โรงแรมดูไลฟ์อยู่
ใช่ โอเค
โอเคพี่เนมมาต่อ
พี่เนมอยู่ไหนอะ
<laughs>
พี่เนมไปไหนนะ
เป็นไงบ้างครับ
ตัวซูมกันใช่ไหม ที่ตัวโตหนังที่เลือดข้นอ่ะตัวซูมปะ บอกว่าเป็นตัวซูม ใช่
ไม่ติดเหรอเดี๋ยวก่อนดิ
แล้วไหม
นะแมวนะ
แล้ววันเกิดเป่าเค้กแล้วด้วย
ฮะไม่ยังไม่ถึงสิ
ยังไม่ถึงเหรอ
มากกว่าน้องแค่2 เดือนเอง
อืม ฮะ เอาพี่ซังต่อไปครับคิวต่อไป
ตัดรอก็ได้ค่ะ
อ่ะตาต่อไปตาพี่ซังนะครับเชิญครับ
งงแล้ว
แน่เหมือนมาทำงานว่ะ
แกฉันก็อยากตัดปอยหวาน
เอาอีกแล้วตัดทุกคน
ปอยหวานฉันมันยาวแล้ว
ต่อไปเป็นคิวพี่ซังนะครับ
ทรงไรพี่ซังเหมือนเดิมเหรอ
เอาเหมือนเดิม
เออชอบ
เอาเหมือน
เอาเหมือนเดิม กระชากไหว
กระชากไวเวอร์
ลูกค้าประจำของเรา
ไม่ได้สั่งเหมือนกันนะ
ไม่มีใครสระผมงงมาก
ครับผม
พี่เป็กถ่ายแบบใจ
ถ่ายแย่มาก
ไม่มันเปลี่ยนมันปรับกล้องเป็นกล้องหลังได้นะ
นี่ไง
อืม
นี่อ๋อ โอเคปรับกล้องหน้าก่อน เพราะว่ากล้องหลังแสงมันย้อน
ใช่ครับ
เอ้ยเห็นเหนียงอะเนี่ย เห็นเหนียง
ไลฟ์อยู่
เห็นเหนียงแบบ อย่างรุนแรง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปล้างผมก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ ทรงผมทรงใหม่ของผลิตโชคนะครับ แนนฝากร้านได้ที่
ไปเจอฝากร้าน
ฝาก
กิกกี้ Beauty Space
โอ้ยรอแนนเปิดร้านเองก่อนนะ เดี๋ยวแนนจะเปิดร้านเองแล้วอีกไม่นานหรอก
เมื่อไหร่นะ
ไม่รู้อะปี2 ปีเนี่ย
ใช่
คุณดูดิคุณดูดิ
เอาเปล่า
ใช่พี่เป็กเป็นร้านที่พี่เป็กจะต้องมาหุ้นด้วย
เดี๋ยวมาหุ้นด้วยนะ
ถ้าเป็นนุชก็จะได้ส่วนลด
เอ้ย
ส่วนลด
ฉันทำงาน ฉันทำงาน
โอเค
ไปตัดผมที่สั่งละนะ
ตอนนี้ก็ Kiki Beauty Space ไปก่อน
ใช่
นะครับ
DM มาที่ IG นั้นได้เลย
โอเค
เกงน้องแบบ
เก่งเลย
ไปตัดผมก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายนี่
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกันครับ ขอบคุณครับปิด
ปิดยังไงอันนี้นิ่นปิดไม่เป็น
นี่อันนี้
โอเค
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย